สวัสดีค่ะ รายวิชาวิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ครูผู้สอนครู Kanyanat Makpeng ในวันนี้นะคะเรายังคงอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่สองค่ะ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้น เราจะมาฝึกเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์กันนะคะ และเช่นเดิมค่ะ เรายังคงฝึกเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วย code dot org ซึ่งการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นการสร้างลำดับคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ เราสามารถเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วย code dot org ได้ เพื่อกำหนดทิศทางการเคลื่อนของวัตถุ สามารถนำมาประยุกต์เป็นเกมแบบง่ายๆได้นะคะ เราสามารถเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อสร้างลำดับคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะคะ จะต้องออกแบบอัลกอริทึมก่อน และอัลกอริทึมนั้นก็จะต้องมีการตรวจสอบเงื่อนไขให้ครอบคลุมทุกกรณีด้วยค่ะ เราสามารถฝึกเขียนโปรแกรมได้จากทั้งเว็บไซต์ code dot org และจากซอฟต์แวร์ เช่น Scratch ได้นะคะ เรามาฝึกเขียนโปรแกรมด้วย code dot org กันค่ะ เข้าเว็บไซต์ Google เลยนะคะ จากนั้นค่ะพิมพ์ code dot org ค่ะ กดค้นหาค่ะ เลือกเว็บไซต์แรกนะคะ เลื่อนลงมาค่ะ จะเจอกับบล็อกนักเรียนนะคะ กรณีที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เหมือนของคุณครูให้นักเรียนเลื่อนลงมาล่างสุดนะคะ เลือกตรงแถบภาษาตรงนี้นะคะ เลื่อนไปนะคะ หาภาษาไทยค่ะ โอเค กลับมาเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ เลื่อนดูค่ะ เป็นนักเรียนนะคะ เลื่อนลงมานะคะ เลือกคอร์สสามค่ะ อายุ แปดถึงสิบแปด ปีค่ะ จากนั้นค่ะ เลื่อนลงมาค่ะ วันนี้เราจะฝึกกันที่บทที่ สิบห้า นะคะ กระเด้งนะคะ โอเค ไปเลเวลหนึ่งเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาบอกให้เราใช้บล็อกเพื่อที่จะเมื่อกดลูกศรซ้ายก็ให้เริ่มเลื่อนไปทางซ้ายนะคะ กดโอเคเลยค่ะ โอเค เมื่อกดลูกศรซ้ายเราก็ต้องให้ย้ายไปทางซ้ายนะคะ โอเค ลองกดเริ่มนะคะ อ่า แล้วเราก็ลองกดลูกศรนะคะ ที่หน้าจอก็ได้หรือที่แป้นพิมพ์ก็ได้นะคะ โอเค สำเร็จแล้วค่ะ เลเวลหนึ่ง ไปต่อเลเวลสองค่ะ ตรงนี้นะคะ เมื่อกดลูกศรขวาก็ต้องให้เลื่อนไปขวา เมื่อกดลูกศรซ้ายก็ต้องให้เลื่อนไปซ้าย โอเค เราเอาคำสั่งมาต่อเลยค่ะ โอเค กดเริ่มเลยนะคะ แล้วนักเรียนลองกดลูกศรซ้าย และลูกศรขวาจากที่แป้นพิมพ์หรือจากที่หน้าจอก็ได้นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเลเวลสามนะคะ เขาบอกว่าให้เรากดลูกศรขึ้นนะคะ โอเค เราก็เคลื่อนขึ้นนะคะ อ่า เรียบร้อย อ่ะ กดเริ่มค่ะ แล้วลองกดดูที่ลูกศรก็ได้นะคะ หรือที่แป้นพิมพ์ที่จอของนักเรียนก็ได้ค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปต่อเลเวลสี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ มีทั้งไปซ้ายไปขวาขึ้นและลงนะคะ เพื่อที่จะเก็บแต้มที่เป็นธงนะคะ ถ้ากดลูกศรซ้ายก็ต้องเลื่อนไปซ้ายนะคะ กดลูกศรขวาก็ต้องเลื่อนไปขวาค่ะ กดลูกศรขึ้นก็ต้องเลื่อนขึ้น หรือกดลูกศรลงก็ต้องเลื่อนลง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ โอเค กดเริ่มเลยค่ะ อ่า เราไปเลยค่ะ ตรงนี้เรากดไปเก็บธงก่อนนะคะ อ่า แล้วก็ลงนะคะ โอเค อ่า กดขึ้นนะคะ อ่า ลองกดไปดูเพื่อที่จะไปหาธงนะคะ ไปเก็บแต้มนะคะ โอเค อ่า เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ไปต่อเลเวลที่ห้ากันนะคะ โอเค ตรงนี้ค่ะ เมื่อลูกบอลชนกับไม้เราต้องทำอะไรคะ อ่า เราต้องเลี้ยงบอลใช่ไหมคะ โอเค ลองเริ่มดูนะคะ อ่า ถูกไหม โอเค เรียบร้อยค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ในเลเวลหกนะคะ เมื่อลูกบอลชนกับไม้นะคะ เราต้องทำอะไร อ่า เลี้ยงบอลถูกไหมคะ หรือเมื่อลูกบอลชนกำแพงนะคะ เราไม่อยากให้บอลไปไหน เราก็สามารถเป็นเลี้ยงบอลได้นะคะ หรือนักเรียนจะลองใช้อีกบล็อกก็คือเสียงชนก็ได้กดเริ่มเลยค่ะ อ่า ตรงนี้พวกเราสามารถเลื่อนลูกศรได้นะคะ เลื่อนลูกบอลได้นะคะ โอเค ให้เด็กๆไปฝึกกันนะคะ แล้วก็แคปรูปส่งครูหนึ่งเลเวล เลเวลไหนก็ได้ค่ะ หนึ่งถึงหก ค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปฝึกกันนะคะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ